ผมขอเรียนกับผู้บริหารเพื่อนผู้บริหารทุกท่านนะครับว่าตอนนี้มีหน่วยงาน ที่จะมาดำเนินการเรื่องของประเทศไทยใสสะอาด ไทยทั้งชาติต้านทุจริตเนี่ย คือปปช.นะครับคล้ายๆกระบวนการประกันคุณภาพว่า กระบวนการทำงานของเราเนี่ยบริหารงานของเราเนี่ย มีกระบวนการที่ได้มาตรฐานที่จะไม่เกิด ทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ หรือป้องกันการที่จะ เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องของการป้องกันเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ต่างๆก็คือ Good Governance เขาประเมิน Good Governance โดยเฉพาะความโปร่งใสเรื่องอะไร 5-6 อย่างที่เราเรียกว่าระบบธรรมาภิบาลแต่จริงๆแล้วเครื่องมือเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่จะช่วยในการพัฒนาชาติเนื่องจาก ที่ผ่านมาเราทราบว่าประเทศเราเนี่ยมี ทรัพยากรในการพัฒนาประเทศนี่สูงส่งมากมายทั้งด้านทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรบุคคลก็คือคนไทยเป็นคนฉลาด แต่ปัญหาของการพัฒนาประเทศที่ไปยังไม่ถึงไหนเนี่ย โดยเฉพาะรายได้ประชาชาติไม่สูงจนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างประเทศเพื่อนบ้านสิงคโปร์มาเลเซีย เพราะมันมีรูรั่วครับเขาบอกมันมีรูรั่วรูรั่วนี้ก็คือเรื่องของ สิ่งที่เราเรียกว่าทุจริตคอร์รัปชันกันเยอะแยะไปหมดซึ่งวันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนการประกาศเจตจำนงการบริหารงานและการปฏิบัติ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมและโปร่งใสของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับซึ่งเขาก็จะให้ผมเป็นผู้ประกาศเจตจำนงเรื่องนี้แล้วก็จะมีเรื่องของ ประกาศนโยบายนะครับแนวทางปฏิบัติ ที่จะนำไปสู่ การปฏิบัติงานที่เป็น Good Governance ในที่สุดนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 5 มกราคม 2559 เห็นชอบให้หน่วยงานภาครัฐ ต้องรับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานที่ครอบคลุมในทุกมิติ ตั้งแต่การ บริหารของผู้บริหารและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ โดยการประเมินขั้นตอนและกระบวนการปฏิบัติงานที่มีคุณลักษณะที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล ปลอดจากการทุจริตและผลประโยชน์ทับซ้อน มีวัฒนธรรมคุณธรรม ทั้งนี้มุ่งหวังให้นำผลการประเมินไปพัฒนาหน่วยงานให้ปลอดจากการทุจริต เป็นธรรมและโปร่งใส บรรลุตามวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ชาติ ประเทศไทยใสสะอาด ไทยทั้งชาติ ต้านทุจริต มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้ตระหนัก เป็นความจำเป็นในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตตามนโยบายของรัฐบาล และการร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ว่าโดยการป้องกันและปราบปรามทุจริตระยะที่ 3 พ.ศ.
2560 ถึง 2564 ที่กำหนดให้เสริมสร้างมาตรฐานด้านคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ และการพัฒนาความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน ของหน่วยงานภาครัฐ พร้อมทั้งป้องกันและปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบของข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างจริงจัง รวมทั้งเป็นค่านิยมร่วมของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ให้บุคลากรทุกคน ยึดถือเป็นแนวปฏิบัติ ควบคู่กับกฎข้อบังคับอื่นๆ อย่างทั่วถึง ในการนี้ขอให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามทุกคน ปฏิญาณตนร่วม ยึดถือตามเจตจำนงและมุ่งมั่น รวมพลังขับเคลื่อน ให้บรรลุเป็นรูปธรรมเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง โดยปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ และประมวลจริยธรรมของหน่วยงาน รวมทั้งนโยบาย ตามกรอบคุณธรรมและความโปร่งใสทั้ง 6 ด้านอย่างเคร่งครัดดังนี้ 1. ด้านความโปร่งใส เปิดโอกาสให้สาธารณชนและผู้รับบริการสามารถเข้าถึงข้อมูล ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามได้อย่างสะดวก ในช่องทางที่กำหนด โดยเฉพาะการเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา สามารถตรวจสอบได้ เปิดโอกาสให้ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และมีการ จัดการเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นระบบ 2. ด้านความพร้อม รับผิด มีนโยบายการบริหารงานและการปฏิบัติงานที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ อย่างเต็มกำลังความสามารถ ถูกต้องตามกฎหมายและมาตรฐานในการบริการด้วยความเต็มใจกระตือรือร้น มีความรับผิดชอบต่อผลการปฏิบัติงาน พร้อมรับผิดชอบ ในการปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุเป้าหมาย 3. ความปลอดจากการทุจริตในการปฏิบัติงาน มีนโยบาย บริหารงานอย่างมีคุณธรรมและธรรมาภิบาล และมุ่งนำหน่วยงาน ให้ดำเนินงานตามภารกิจด้วยความโปร่งใส และปราศจากการทุจริตเชิงนโยบาย และการทุจริตในหน้าที่ โดยมีมาตรการควบคุม กำกับติดตามอย่างเป็นระบบ และส่งเสริมให้บุคลากรปฏิบัติตน ตามประมวลจริยธรรมระเบียบข้อบังคับ และรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด รวมทั้งจัดสรรงบประมาณสนับสนุนการดำเนินงาน ตลอดจนพร้อมรับผิดชอบเมื่อเกิดความไม่เป็นธรรม หรือการทุจริตในหน่วยงาน 4. ด้านวัฒนธรรม ในองค์กร มีนโยบายสร้างความรู้กระตุ้นจิตสำนึก เพื่อปลูกฝังและถ่ายทอดวัฒนธรรมสุจริตในการทำงาน ไม่ทนต่อการทุจริต มีความละอายและเกรงกลัวที่จะทุจริต กระทั่งร่วมต่อต้านการทุจริต การพัฒนาระบบป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน รวมถึงการสร้างกฎเกณฑ์เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน และระบบป้องกันและปราบปรามการทุจริต รวมทั้งกำหนดแผนปฏิบัติการ ตลอดจนมีการตรวจสอบถ่วงดุลภายในมหาวิทยาลัยอย่างมีคุณภาพ 5. ด้านคุณธรรมการทำงานในหน่วยงาน มีนโยบายพัฒนามาตรฐานขั้นตอนการปฏิบัติงานตามภารกิจหลัก และเผยแพร่ให้ผู้บริการ ผู้มีส่วนได้เสียรับทราบอย่างชัดเจน รวมทั้งควบคุมดูแล ให้นำไปปฏิบัติด้วยความเป็นธรรม เท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ และสร้างระบบเพื่อป้องกันการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ พัฒนามาตรฐานคุณธรรมการบริหารงบประมาณ และบริหารงานบุคคล ซึ่งให้ความสำคัญกับการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ และการมอบหมายงานด้วยความชอบธรรม คำนึงถึงคุณสมบัติและประสบการณ์ เพื่อประโยชน์ต่อประชาชนหน่วยงาน และประเทศชาติส่วนรวม 6. ด้านการสื่อสารภายในหน่วยงาน มีนโยบายถ่ายทอดเกี่ยวกับคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของภาครัฐ ประกาศเจตจำนงสุจริต และนโยบายของผู้บริหารให้เจ้าหน้าที่ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ มีทัศนคติที่ดี เกิดแรงจูงใจร่วมกันปฏิบัติตามนโยบาย ด้วยการสื่อสารสองทางในเชิงรุกอย่างสร้างสรรค์ ใช้ทั้งรูปแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ โดยมีช่องทางที่หลากหลาย และนำระบบเทคโนโลยีมาพัฒนาการสื่อสารให้มีคุณภาพ ประกาศณวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2560 นายสาคร สร้อยสังวาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เราจะร่วมกันปฏิบัติตามเจตจำนงที่ได้ประกาศไว้นะครับ เพื่อให้เป็นประเทศไทยโปร่งใส ใสสะอาดปราศจากทุจริตครับขอบคุณครับ